สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันนะคะ อนุภาสิริดวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีตลาดปรับตัวลดลงนะคะ มาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ลดลง สี่จุดสองห้า จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดสองสอง ล้านบาท โดยภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ กระทรวงพาณิชย์ได้รายงานตัวเลขการส่งออกของไทยเดือนเมษายน หกแปด ขยายตัว สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ว่าจะขยายตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท Prosper Engineering จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น พี อาร์ โอ เอส P O S ค่ะ วันนี้นะคะ หุ้น พี อาร์ โอ เอส หรือว่า Prosper ค่ะ ก็พุ่งขึ้นชนเพดาน Ceiling นะคะ ที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อไปดูพัฒนาการเชิงบวกนะคะ หรือปัจจัยหนุนนะคะ ของหุ้น Prosper ค่ะ ก็ไม่ได้มีข่าวหรือว่ามีประเด็นสำคัญทางธุรกิจนะคะ ที่แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ในระยะนี้ค่ะ โดย Prosper ค่ะ ก็ดำเนินธุรกิจรับเหมาติดตั้งงานระบบวิศวกรรมและประกอบอาคารค่ะ โดยเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เปิดการซื้อขายนะคะที่ สี่ บาท เพิ่มขึ้น สอง บาท จากราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ สอง บาทค่ะ งบการเงินไตรมาสที่ หนึ่ง ของ พี อาร์ โอ เอส หรือ Prosper นะคะ รายงานไตรมาสแรกปี หกแปด มีกำไรสุทธิ สี่จุดสี่หก ล้านบาทค่ะ ลดลงเมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปี หกเจ็ด จำนวน สี่จุดสองศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นอัตราลดลงร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ เกิดจากการปรับเพิ่มขึ้นของต้นทุนงานก่อสร้าง ทำให้บริษัทมีอัตรากำไรสุทธิลดลงค่ะ โดยกลุ่มบริษัทมีรายได้จากงานก่อสร้างและงานบริการในไตรมาสแรกของปี หกแปด จำนวน สามร้อยยี่สิบห้าจุดหกสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันปี หกเจ็ด จำนวน สามจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสาม การเพิ่มขึ้นของรายได้จากงานก่อสร้างและงานบริการดังกล่าว มีสาเหตุสำคัญมาจากการที่กลุ่มบริษัทมีโครงการที่รอรับรู้รายได้ตามขั้นความสำเร็จของงานก่อสร้างเพิ่มขึ้น จากโครงการ Neo Expression หนึ่ง Project ค่ะ โครงการ The Residence สามสิบแปด โครงการศูนย์ยกระดับทักษะด้านการศึกษา มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี โครงการก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลราชวิถี โครงการปรับปรุงอาคารนวมินทราชินี และอาคารคัดนาง โรงพยาบาลจุฬาค่ะ โครงการหมอชิดคอมเพล็กซ์โปรเจกต์เป็นต้นค่ะ และกลุ่มบริษัทมีโครงการใหม่นะคะ ได้แก่ Lotus Energy สองพันยี่สิบห้า Shifler Optimization เป็นต้นค่ะ บ่ายวันนี้นะคะ ก็มาจับตาความเคลื่อนไหวนะคะของหุ้น พี อาร์ โอ เอส กันต่อนะคะ ว่าจะเคลื่อนไหวได้อย่างร้อนแรงต่อเนื่องหรือไม่ค่ะ โดยปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมาหุ้น พี อาร์ โอ เอส ก็ปิดที่ราคา Ceiling ที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรามาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังกันในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ค่ะที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ